สรรพลีหวนควรฟังตามบานผัก ลั่งงานนักเหน็ดเหนื่อยเมื่อยสมองเป็นเรื่องสนุกถูกฐานเชิญฟังลองบทรอยกล้องกลเม็ดเด็ดนักแล หนังคนเดียวในรถเรือเผื่อโดยซ่านอย่าพึงฟังเข้าจะหวาฐานบาแหน ค่อยๆฟังค่อยๆคิดค่อยๆแปลแล้วพึงแพ้ส่วนกุศลคนแต้งเอ่ย ท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับผมเอกชัยศรีวิชัย วันนี้ผมนำเอาศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาค หรือเป็นเรื่องราวของภูมิปัญญาชาวบ้าน มาเล่าสู่กันฟังในรูปของเพลงแลประยุกต์นะครับ จากหนังสือสรรพลีหวนนี้ครับ ไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งผู้แต่งจะเป็นใครอยู่ที่ไหนยังหาหลักฐานไม่แน่ชัด แต่ที่ลาวสืบกันมาเพียงเลยว่าผู้แต่งนะครับเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช และคงจะแต่งในระหว่างปีคศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ถึงสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้าหรือว่าประมาณร้อยกว่าปีที่มาแล้วครับ และก็มีเรื่องเล่าพิสดารออกไปกว่านี้อีกว่าเมื่อแต่งเสร็จแล้วนะครับ ผู้แต่งน่ะได้รากเหลือตายแท้จริงอย่างไรก็ไม่มีใครยืนยันได้ ความเป็นกวีและเป็นศิลปินของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ปรากฏมาแต่โบราณกาลแล้วครับ เห็นจากหนังสือที่ได้แต่งไว้แล้วหลายเรื่องด้วยกัน มีทั้งกลอนเพลงบอก และกลอนประเภทหนังตะลุง รวมทั้งบทกลอนในหนังสือสรรพลีหวนนี้ด้วย โดยเฉพาะหนังสือสรรพลีหวนนี้ครับผู้แต่งมีความเป็นอัจฉริยะเป็นเยี่ยมเลยทีเดียวซ้อว่าผู้แต่งเป็นคนที่ แก้วิชาหรือว่าแก้เรียนคนหนึ่งนะครับ คงจะเป็นคนที่มีอารมณ์ขั้นหรือนิสัยสัปปดีสัปปดนเป็นพิเศษ จึงได้แต่งกลอนประเภทนี้ไว้ ขอให้ท่านผู้ฟังโปรดฟังในแง่ศิลปะนะครับอย่าคิดเป็นในเรื่องยาบโลนแล้วท่านจะสบายใจเรียกอารมณ์ขั้นจากท่านได้ และโปรดช่วยกันแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้แต่งด้วยนะครับผมเองเอกชัยศรีวิชัยนำมาประดิษฐ์ประดอยและมาประยุกต์ให้เข้ากับรูปแบบและความเป็นรวมสมัยกับในยุคเหตุการณ์ปัจจุบันก็เชิญท่านรับฟังครับ
นครังยังมีเท้าพี่เห็นกว้างยาวแสนหนึ่งคืบสืบหยดท้าเมืองหากวีรีฮับระยำตา ผ่อนยาคาปูราเป็นชาติบังสูงพอดียิบพอยิบติดทองอังกฤษสลักสี ด้วยนี้หางกำแพงมีรีหายวาย